สวัสดีครับ พบกับผมโบ้รถเก๋งมือสองนะครับ วันนี้วันที่ 28 มกราคมนะครับ 2567 นะฮะ วันนี้ผมมาทำการรีวิวถ่ายคลิปนะครับ คันนี้เป็นคันที่ 2 แล้วนะฮะลูกค้าเป็นคลิปที่ 2 ประจำวันนี้แล้วนะฮะ คันนี้เป็น Toyota COROLLA ตอง1นะฮะหรือว่า AE นะฮะลูกค้า ตัวนี้นะฮะลูกค้าเป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะฮะ มือเดียวป้ายแดงไม่เคยชนนะฮะย้ำว่าไม่เคยชน ไม่เคยติดตั้งแก๊สครับรถบอกได้เลยว่าดีมากดีมากๆนะฮะทั้งเครื่องยนต์ทั้งช่วงล่างนะฮะ ทั้งภายนอกภายในนะฮะลูกค้าคันนี้นะฮะ ลูกค้าท่านใดที่อยากจะได้ รถราคาหลักหมื่นที่มีคุณภาพนะคะโดยเฉพาะ รถปียุค 90 นะฮะลูกค้าคันนี้เด็ดมากดีมากลูกค้าเด็ดยังไงดีไงเดี๋ยวเรามารับชมไปพร้อมๆกันครับมาเลยครับลูกค้า ตัวนี้นะฮะ รุ่นนี้มันจะมีอยู่2เครื่องจะมีอยู่2ตัวนะลูกค้านะจะมีเครื่อง 1,600 นะกับ 1,500 นะฮะ เครื่อง 1,600 กับ 1,500 แต่ตัวนี้นะฮะลูกค้าจะได้เป็นเครื่องยนต์ 1,490 ซีซีหรือว่า 1,500 นั่นเองนะฮะสุดยอดแห่งความประหยัดน้ำมันนะลูกค้านะสุดยอดแห่งความประหยัดน้ำมันแล้วก็ รถยนต์คันนี้นะฮะรถยนต์รุ่นนี้นะฮะ1ในร้อยเท่านั้นเองที่จะเจอสภาพแบบนี้นะฮะเดิมๆนะลูกค้านะเดิมๆอย่าว่าเดิมมากนะฮะสีสันเนี่ยจะมีร่องรอยบ้างนะฮะเดี๋ยวให้เห็นนะฮะว่ามีตรงไหนบ้างสีสันมีร่องรอยบ้างนะฮะแต่ว่ารถไม่เคยชนสีเนี่ยไม่มีโป๊ะมาแน่นอนนะฮะลูกค้านะ มือเดียวป้ายแดงนะครับบอกได้เลยว่ามือเดียวป้ายแดงเครื่องดีมากช่วงล่างดีมากนะฮะช่วงล่างยังกับรถใหม่นะลูกค้านะท่านใดได้ไปครอบครองนะครับไม่ผิดหวังแน่นอนนะลูกค้านะมาชมฝั่งซ้ายนะฮะเรื่องของสี ผมให้เห็นเลยนะฮะว่าสีจะมีริ้วรอยบ้างนะฮะลูกค้าเนี่ยเห็นไหมครับลูกค้าเดี๋ยวนะ เนี่ยครับริ้วรอยเล็กๆน้อยๆนะฮะให้เห็นถึงความเดิมๆนะลูกค้านะ นี่ฮะ ให้เห็นถึงความเดิมๆมีริ้วรอยบ้างนะฮะและจะมีซีดตรงนี้หน่อยนึงลูกค้าเห็นไหมเนี่ยฮะขอบๆนะฮะเนี่ยบ่งบอกว่ารถเดิมๆนะลูกค้านะเดิมสนิทนะฮะเดิมสนิทเลยรถเดิมๆนะครับไม่เคยชนหนักมา1,000,000%นะครับไม่เคยติดตั้งแก๊สนะครับนี่ครับแล้วก็เรื่องของสีนะครับประตูหลังนะครับเนี่ยให้ลูกค้าเห็นนะฮะ เดิมๆนะฮะบางๆจ๋าๆเลยท่านใดที่ชื่นชอบรถยุค 90 ครับไม่ควรพลาดเลยนะฮะไม่ควรพลาดเลยแล้วก็เรื่องของราคาเนี่ยคุ้มแน่นอนลูกค้า เรื่องของราคาลูกค้าคุ้มแน่นอนรถคันนี้นะครับคุ้มแน่นอนนะฮะ เอกสารครบโอนคันนี้มาพร้อมเอกสารครบโอนพรบภาษีไม่ขาดแล้วก็ยางใหม่ทั้ง4เส้นลูกค้าโอ้โห สุดยอดมากนะฮะลูกค้า สุดยอดมากๆยางใหม่4เส้นนะฮะเอกสารครบโอนพรบภาษีไม่ขาดประกันภัยชั้น3นะฮะลูกค้าโอ้โหวิริยะประกันภัยอย่างดีเลยนะครับผมโอ้โหสุดยอดมากลูกค้า มีประกันภัยให้เราด้วยนะครับผมสุดยอดมากๆเลยนะฮะท่านใดที่ได้ไปครอบครองไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ นี่นะฮะเรื่องของสีสันนะฮะ ภายนอก ฝั่งซ้ายนะครับ สวยงามแบบนี้เลยลูกค้าครับเนี่ยครับเงาเงาอย่างนี้เลยนะฮะ เงาบางนะฮะ บางๆเดิมๆนะครับผมลูกค้า บางๆเดิมๆย้ำว่าบางๆเดิมๆนะฮะแล้วได้เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะฮะเกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้านะฮะ เซ็นทรัลล็อกอีกต่างหากนะฮะลูกค้าโอ้โหสุดยอดมากลูกค้า1ในร้อยเท่านั้นเองจะเจอนะฮะผมบอกได้เลยว่า1ในร้อยจะเจอรถยนต์ รถ ที่เขาเรียกว่ายุค 90 เนี่ยสภาพแบบนี้นะฮะ หายากมากลูกค้าหายากมากนะฮะแล้วได้ความสดนะฮะได้ความสดนะครับได้ความสดอันที่ว่าเป็นมือเดียวป้ายแดงครับ แล้วก็สภาพนี่ไม่ช้ำนะฮะเนี่ยผมไม่เห็นถึงนะฮะ ให้เห็นถึงความเดิมๆนะฮะลูกค้า เนี่ยครับท่านใดที่ชื่นชอบรถบ้านสภาพเดิมๆนะครับไม่ควรพลาดเลยคันนี้นะฮะท่านไม่ควรพลาดเลยนะครับท่านจะไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ นะฮะเอาไปใช้งานได้นะครับวิ่งทางไกลข้ามจังหวัดได้สบายใจหายห่วงแน่นอนนะครับผมหรือว่าท่านใดที่จะเอาไปเป็นรถเอาไว้สำรองอีกสักหนึ่งคันก็ดีนะฮะ หรือว่าจะเป็นรถยนต์คันแรกก็ได้นะครับผมลูกค้าไม่ผิดหวังแน่นอนไม่ผิดหวังแน่นอนครับราคาถูกกว่ามอเตอร์ไซค์แน่นอนนะฮะดีกว่าซื้อมอเตอร์ไซค์ขับนะครับลูกค้านะฮะ ฝั่งขวานะครับนี่คือฝั่งขวานะฮะ สีสันสวยงามแบบนี้เลยนะฮะลูกค้า นะครับผมไม่ผิดหวังแน่นอนนะฮะ และตอนนี้ผมทำการติดเครื่องยนต์อยู่ด้วยนะครับเครื่องยนต์เนี่ยบอกได้เลยว่าเครื่องเงียบมากๆลูกค้าเครื่องเงียบสนิทเลยนะฮะ เครื่องเขาดีมากนะครับช่วงล่างก็ดีมากผมให้ดีมากเลยนะฮะ ช่วงล่างเหมือนรถใหม่เลยเอ๊ะผมก็แปลกใจนะฮะ แปลกใจทำไมรถมันแบบ มันได้สภาพอะลูกค้า ทั้งเครื่องยนต์ทั้ง body ทั้งช่วงลงช่วงล่างคือผ่านหมดเลยนะฮะ ลูกค้าได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับท่านใดที่สนใจนะครับโทรเข้ามาเลยนะฮะ 0855754369 นะครับ แอดไลน์ขอพิกัดขอ location ขอข้อมูลเพิ่มเติม 0830005440 นะครับท่านจะไม่ผิดหวังแน่นอนท่านจะได้รถยนต์คุณภาพนะฮะเอาไปใช้งานนะฮะลูกค้าครับ นะฮะ คันนี้ถ้าลูกค้าซื้อไปคนข้างบ้านต้องถามแน่นอนว่ารถสภาพแบบนี้ซื้อได้จากไหนนะฮะซื้อได้จากไหน ต้องมีคนถามแน่นอนนะฮะสภาพคือเดิมจัดอะลูกค้านี่ฮะภายใน ดูภายในกันชัดๆช้าๆครับนี่คือ รถยนต์มือเดียวป้ายแดงสภาพจะเป็นอย่างนี้เลยลูกค้า เนี่ยฮะไม่ช้ำเลยนะฮะ สภาพยิ่งภายในไม่ช้ำเลยนะฮะ ภายในนี่คือให้สะอาดเลยนะฮะลูกค้า คุ้มมากๆราคานะฮะราคาหลักหมื่นนะลูกค้านะ ราคาหลักหมื่นสภาพแบบนี้หายากมากนะฮะลูกค้า นานๆผมจะเจอทีนะฮะนี่ฮะ นี่ครับผม พวงมาลัย power นะครับพวงมาลัย power เบาสบายนะครับกระจกไฟฟ้านะครับเซ็นทรัลล็อกนะฮะเกียร์ออโต้ด้วยนะฮะเครื่องยนต์อย่าลืมลูกค้า 1,490 ซีซีสุดยอดแห่งความประหยัดน้ำมันนะครับ สุดยอดแห่งความประหยัดน้ำมันเลยนะฮะแล้วรถวิ่งน้อยด้วยนะครับรถวิ่งอยู่ที่ 230,000 กิโลเท่านั้นเองครับเป็นไมล์แท้ไมล์เดิมแน่นอน 1,000,000% นะครับลูกค้าไมล์แท้ไมล์เดิม 1,000,000% แน่นอนนะครับ ผมกล้าท้าพิสูจน์เลยสภาพแบบนี้หายากมากลูกค้า มาชมด้านหน้าฝั่งซ้ายกันต่อครับ นี่แหละครับ แล้วก็กุญแจผมจะมีให้ 2 ชุดนะครับผมจากเจ้าของเดิมนะครับผม มีกุญแจให้ 2 ชุดนะครับโอ้โหตอนนี้เครื่องยนต์คือแบบเงียบมากลูกค้านะฮะ เครื่องยนต์เงียบๆนะครับ นิ่งๆเลยนะฮะลูกค้า นี่ครับภายในเขาสะอาดมากนะครับ เป็นเบาะแท้เบาะเดิมนะฮะเบาะผ้ากำมะหยี่จากโรงงานนะฮะ คอนโซล body ข้างหน้านี่ไม่มีแตกหักไม่มีชำรุดนะลูกค้านะอ่ะดูกันครับขออนุญาต นั่งในรถนิดนึงแล้วก็ วิทยุนะฮะลูกค้า เครื่องเสียงนี่เดิมสนิทนะฮะลูกค้าดู ใช้งานได้ด้วยนะฮะลูกค้า ใช้งานได้ลูกค้าจะ ใส่ม้วนเทปก็ได้หรือว่าจะเชื่อมต่อบลูทูธก็ได้นะครับ เราซื้อตัวเชื่อมต่อบลูทูธเสียบเข้าตรงที่จุดบุหรี่นะฮะลูกค้าแล้วก็ปรับสัญญาณตัวนี้กับ ตัวเครื่องเล่นให้ตรงกันก็รับสัญญาณได้แล้วนะครับ เล่นได้แล้วนะครับผมโอเค ลูกค้าโอ้โห แอร์เย็นฉ่ำเลยลูกค้า แอร์ไม่ใช่แค่เย็นเฉยๆนะ คือเย็นฉ่ำอ่ะลูกค้า สุดยอดมากนะครับ ลูกค้าดู body ข้างหน้าครับ body คอนโซลครับ สมบูรณ์มากๆ ลูกค้า สมบูรณ์มากๆนะครับ1ในร้อยเท่านั้นจะเจอนะฮะ1ในร้อยเท่านั้นที่จะเจอสภาพแบบนี้นะครับ นะลูกค้านะมา ปุ๊บ ชมด้านนอก กันต่อครับลูกค้า ยิ่งพอเจอแดดนี่ยิ่งสวยนะฮะลูกค้า เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศภายในห้องโดยสารฝั่งขวากันบ้างครับ ผมมาดีใจเลยนะ ดีใจแทนลูกค้าเลยนะครับ ท่านใดที่จะได้ไปครอบครองนะครับ มาลุ้นกันว่าสภาพแบบนี้นะฮะลูกค้าจังหวัดใดจะได้ไปครอบครองนะครับ ผมมาลุ้นกันนะฮะ ถ้าลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะ ผมมีบริการจัดส่งให้ได้นะฮะ บริการจัดส่งให้ได้ถึงหน้าบ้านกันเลยทีเดียวนะฮะลูกค้าไม่ต้องมาให้เหนื่อยเลยนะครับ ผมส่งได้ทุกวันทุกเวลานะฮะ ส่งได้24ชั่วโมงนะฮะไม่เว้นวันหยุดราชการนะครับ เนี่ยกระจกไฟฟ้าลูกค้า ใช้งานได้ครบเลยนะ ใช้งานได้ครบทุก4บานเลยนะครับ แล้วก็เซ็นทรัลล็อกด้วยนะครับผม สมบูรณ์มากๆลูกค้า สมบูรณ์มากๆนะฮะ เราซื้อสภาพนะครับผมซื้อสภาพนะครับ เพราะว่าสภาพแบบนี้มันหายากหาไม่มีแล้วนะลูกค้านะครับ อ่ะเดี๋ยวขอนั่งฝั่งคนขับกันบ้างนะฮะ นี่โอเคมา กระจกนะฮะกระจกขึ้นลงครบนะครับผมนี่เลยนะครับผมเป็นไงครับลูกค้าออโต้ด้วยนะฮะนี่ครับ โอ้โหสุดยอดลูกค้าสุดยอดนะฮะ อำนวยความสะดวกสบายให้แก่ผู้ขับขี่แล้วก็ผู้นั่งโดยสารไปด้วยนะฮะ นี่ครับ กระจกขึ้นลงครบเดี๋ยวดูด้านหลังฝั่งคนขับกันบ้างนะฮะ มาเลยเดี๋ยวจะหาว่าหลอกกันนะฮะมา เนี่ยครับโอ้โหสุดยอดลูกค้า สุดยอดมากๆนะฮะราคาผมจะตั้งไว้หน้าชื่อเรื่องเลยลูกค้า ตั้งไว้อย่างชัดเจนเลยนะฮะชัดเจนมากๆว่าผมขายเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ลูกค้าสามารถกดดูเพิ่มเติมได้นะครับแล้วก็ส่วนคันไหนที่มีการจัดจำหน่ายออกไปแล้วนะฮะ คันไหนที่มีการจัดจำหน่ายออกไปแล้ว หรือว่าขายออกไปแล้ว ผมจะแจ้งไว้หน้าชื่อเรื่องอย่างชัดเจนนะลูกค้านะ ลูกค้าดูไมล์ครับ 236,144 กิโลเมตรณปัจจุบันนี้นะครับผมโอ้โหสุดยอดมากๆลูกค้า นะฮะรถยุค 90 นะครับได้สภาพอย่างนี้โอ้โห มาชมห้องเครื่องกันต่อครับ มาเลย เครื่องแบบนิ่งมากอ่ะดูท้ายดูหัวกันนะฮะ เปิดหัวเปิดท้ายกันนะฮะ ขานี้ยางลงอะไรอยู่ครบนะครับ มาเลยครับ อย่าลืมว่าลูกค้าจะได้เป็นยางใหม่ด้วยนะฮะ ยางใหม่ทั้ง4เส้นปี 2022 นะฮะลูกค้า ยางใหม่สภาพดีๆเลยนะฮะ มาเลยนะครับ ยางใหม่แต่ว่าก็ผ่านการใช้งานมาแล้วบ้างนะครับ มาบ้างแล้วนะครับ แต่ว่าสภาพดีนะลูกค้านะ เนี่ยให้ดูกันเดี๋ยวฮะเดี๋ยวหาว่าขี้โม้นะฮะลูกค้าดูดอกครับ นะฮะแล้วยี่ห้อเนี้ย นิ่มนะลูกค้ายี่ห้อนี้ดีเลยนะครับ ผมก็ใช้อยู่นะครับรถส่วนตัวก็ใช้อยู่คันหนึ่งนะฮะ อ่ะชมด้านหลังกันต่อ นี่เลยครับผม บ่งบอกถึงความเดิมๆนะลูกค้านะ นี่ฮะสติ๊กเกอร์ยังอยู่นะครับรถคันนี้ได้เคลือบสีด้วยระบบรักษาสีรถยนต์ Diamond Bright นะครับผมสุดยอดนะฮะ ฝาเดิมแท้จากโรงงานนะโตโยต้านะลูกค้านะโตโยต้ายังอยู่นะฮะอ่ะมาดูอารมณ์อะไรกันครับยาง มา ว้าวยางอะไรก็มีนะครับผมสุดยอดแม่แรงก็มีให้นะครับแม่แรงอยู่ใต้ไม้นะฮะโอเคนะฮะลูกค้า ดูความสวยงามด้านหลังครับลูกค้า นี่ครับ ให้ลูกค้าได้ดูถึงความชัดเจนนะฮะลูกค้านะ รถเดิมๆสภาพเดิมๆมือเดียวป้ายแดงเป็นแบบนี้นะลูกค้านะ สภาพมือเดียวป้ายแดงที่ไม่ช้ำนี่เขาเรียกว่าเป็นแบบคันนี้เลยนะลูกค้านะ นะฮะ มือเดียวป้ายแดงนี่ก็มีหลายประเภทนะลูกค้านะบางทีมือเดียวป้ายแดงก็ช้ำเหลือเกินนะฮะแต่คันนี้โอ้โหสุดยอดมากนะฮะ สุดยอดมากนะครับวิ่งได้เป็นร้อยร้อยกว่านะครับผมวิ่งได้เหมือนรถใหม่เลยนะฮะ ยิ่งช่วงลงช่วงล่างเนี่ยผมตกใจเลยนะฮะ ผมตกใจเลยลองนั่งดูนี่ ทำไมมันนิ่มอย่างนี้นะฮะ นิ่มมากเลยนะฮะลูกค้าซื้อไปใช้งานได้เลยนะฮะ อ่ะมา ตัวนี้เครื่องยนต์ 5A นะลูกค้านะ ครับ ให้ดูฝากระโปรงกันก่อน ฝาเดิมแท้จากโรงงานนะครับโตโยต้ายังอยู่นะฮะลูกค้านี่นะฮะ โตโยต้ายังอยู่ลูกค้าดูถึงความแห้งๆนะครับ นี่เขาเรียกว่าเครื่องยนต์แห้งๆนะฮะนี่ครับ เครื่องแห้งสนิทนะครับ นะฮะไม่มีหยดเยิ้มนะฮะ สวยงามมากนะครับ คานหน้าเดิมนะลูกค้านะ นะฮะ เครื่องยนต์เดินเรียบมากนะฮะ เดี๋ยวผมดึงที่วัดน้ำมันเครื่องขึ้นให้ดูด้วยนะฮะ ว่าจะมีควันมีไอขึ้นมาหรือเปล่านะฮะไม่มีแม้แต่น้อยนะลูกค้านะดูได้เลยฮะเป็นไงฮะ ใกล้ๆเลยครับ โอ้โหสุดยอดนะฮะลูกค้า ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับรถคันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะฮะ โอเคผมจะขออนุญาตปิดฝากระโปรงนะครับ ปึ๊บ เรียบร้อย มา โอเคครับลูกค้าครับนี่ก็คือการรีวิวถ่ายคลิปนะครับ Toyota COROLLA AE หรือว่าตองหนึ่งนะฮะ ขออนุญาตพูดซ้ำอีกสักหนึ่งรอบนะครับรถยนต์คันนี้นะฮะ มือเดียวป้ายแดงนะครับ มือเดียวป้ายแดงไม่เคยชน ไม่เคยติดตั้งแก๊สนะครับ เอกสารครบโอน พรบภาษีไม่ขาดนะครับ ประกันภัยชั้น 3 นะฮะ ประกันภัยน่าจะขาดนะลูกค้านะ เดี๋ยวผมเช็คดูให้อีกทีหนึ่งประกันภัยแต่ว่ามีเป็นชั้น 3 นะฮะ แต่ว่าพรบภาษีไม่ขาดนะฮะนี่ฮะ27 พฤษภาคม 2567 ปีนี้นะครับ ยังไม่ขาดนะครับ เหลืออีกหลายเดือนนะครับ ใช้งานกันยาวๆนะครับ โอเค เอกสารครบโอนพรบภาษีไม่ขาดรถพร้อมใช้งานยางใหม่ 4 เส้นนะครับ สภาพสวยมากผมให้สวยมากเลย สวยมากในเรทหลักหมื่นนะลูกค้านะ นะฮะคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน เหมาะสมกับราคาที่ผมจะลงขายแน่นอนนะครับ ท่านใดได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะลูกค้านะ รถบ้านมือเดียวป้ายแดง สภาพดีแบบนี้นะครับผมสนใจโทรเข้ามานะลูกค้า 0855754369 นะครับ 0855754369 แอดไลน์ขอข้อมูลเพิ่มเติม ขอพิกัดขอ location ได้ที่ 0830005440 หรือว่าลูกค้าจะโทรมาทั้ง 2 เบอร์ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ โอเคครับ วันนี้ผมโบ้นะครับ ต้องขอกราบขอบพระคุณลูกค้าทุกคนทุกท่านนะครับ ที่ได้สละเวลาอันมีค่าของทุกท่านนะครับ เข้ามารับชมการรีวิวถ่ายคลิปรถยนต์คันนี้นะครับ สีเขียวเหนียวซับนะครับผมโอ้โหขับแล้วดีขับแล้วรวยนะครับผมสีเขียวเหนียวซับนะครับ โอเคครับ วันนี้ต้องขออนุญาตกลับลาไปก่อนแล้วนะฮะ สนใจนะฮะเบอร์เก่าเบอร์เดิมนะครับ 0855754369 นะครับ วันนี้ไปแล้วนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ